พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องลง ไถนาได้บ่ เว้ยเลิกแท้ เก็บผักบุ้ง แหน่น้ำเลิกเลย ท่วมขาเลยพี่น้อง นึกว่าน้ำสิบ่เลิกมัน เอ้ย ผักบุ้งยอดงามๆพี่น้อง ลุยป่าเขาพี่น้อง ลุยป่าเขาไปเก็บผักบุ้ง ยากยาก น้ำเลิก ช่วงเมื่อหันนะแรงคักแรงแน่ น้ำก็บ่มีพอตัดพอแตบ ว่ามันเขาสิบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย บ่ได้คักคัก คักขนาดเลย เขาใหญ่ๆอวบๆ แม่เขาลกวางอันแรงๆพี่น้อง ลกออกมันก็ยังยัง แบบนี้อวบ จะเป็นจั่งใดดอกโทรศัพท์ข้อย พี่น้องโทรศัพท์ก็ได้ ใจหายให้มันอยู่ เฮ็ดจั่งใดบัด โยนขึ้นเลย อึ๊บ อือ โยนขึ้น หก อือฮึ อือ หาเบิ่งยอดงามกันพี่น้อง อืมงามอวบๆ ไปผัดก่อน ไปผัดก่อน โอ้แดดแดดแดด เห็นไหมพี่น้อง ต้นยอดงาม พูนเต็มไปเบิดอ่าพูน เต็มเลยพี่น้อง ยอดงาม โอ้ ละพอผัดแล้ว กลับบ้านได้ครับพี่น้อง จะไม่เก็บไหม โอ้ อาน้ำสลัก เพียงหัวเข่า พุ่นนะพี่น้อง ยอดใหญ่บ่ใหญ่ก็บ่เอา ใหญ่คัก ว้า โอ้ไปไปพี่น้อง เอาไปผัดได้แล้วค่ะ คลิปนี้เขาจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง ไปเก็บผักบุ้ง โอ้ เออ นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ก็ได้ผัดแล้ว คลิปนี้เขาจบคลิปแค่นี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า กินกันแท้ยากเออ